สุดท้ายก็หมายถึงว่า โลกเอ๋ยโลกวุ่นวายหนอ คำว่าลงหนอแหละมันหมดค่าแล้ว โลกเป็นว่าโลกวุ่นวาย ไม่ใช่โลกดี คือเราได้วุ่นได้วายกันได้ฆ่าได้ปุ่นได้ตีกันก็เพราะความอยากแบบเป็นใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ว่าแผ่นดินใหญ่ ฟ้าใหญ่ ก็ไม่ใหญ่เท่าความอยากของมนุษย์ ได้ฆ่าได้ปุ่นได้ตีกันได้วุ่นได้วายกัน เป็นการบ้านการเมืองตั้งขึ้นก็เพราะความอยากนั่นเอง คนไหนคนไหนก็อิ่มกันหมดแล้วไม่มีวุ่นวายกันหรอก สงบเรียบร้อย ไม่ต้องมาก่อกรรมทำเวรไม่ได้สร้างปืนสร้างเครื่องบินอะไรกันหรอก ไม่หาลูกระเบิดอะไรแล้วลูกระเบิดกับตัวของเรานี่แหละ ไม่ใช่ว่า เขาทำด้วย ดินประสิวหรือทำด้วย เสื้อเพลิงอะไรเนี่ยเป็นลูกระเบิดนั่นเป็นของทำเอาด้วยเราทำเองลูกระเบิดจริงมันตัวของเราเองนี่ ถ้ามันไม่ดีมันเป็นระเบิดใส่คนไหนแล้วก็ เมืองนั่นแตกครอบครัวนั่นแตก เขาก็ถามว่าลูกระเบิดอยู่ที่ไหนก็ตัวของเราเองเด้อ ถ้ามันไม่ดีมันมันไม่ดีแล้วมันก็ระเบิดแต่มันเอง ถ้ามันลูกดีมันก็สงบเรียบร้อย ไม่ต้องมาวุ่นวายไม่ต้องมาระเบิดอีก ที่มันระเบิดอยู่เรื่อยๆแปลว่ามันไม่เบิดเสื้อเพลิงของมัน ตัวของเราเป็นลูกระเบิดสำคัญที่สุดของมนุษย์เกิดมา ได้วุ่นได้วายกันเป็นน้ำบ้านน้ำเมืองก็เพราะลูกระเบิดลูกนี่แหละ ไม่ใช่ของอเมริกาไม่ใช่ของของเขาเขารักษาดีแล้วระเบิดที่เขาทำ ด้วยฝีมือของเขาเขานั้น ระเบิดตัวจริงของเขาตัวเขาเขาเขาก็เก็บไว้ดีแล้วเขาไม่วุ่นวายเหมือนลูกระเบิดของพวกเราดอก พวกเรามาระเบิดกัน สร้างกันขึ้นมาแล้วก็ระเบิดกัน ไม่รู้ว่า พรรคไหน ไม่รู้จักเลย ตั้งกันขึ้นพรรคนั่นพรรคนี้ ไอ้พรรคหยุดไม่มีมีแต่พรรคลุกลามพรรควุ่นวาย พรรคเสียหาย พรรคไม่ละอายว่าเราเป็นคน